ครับวันนี้นะครับเฮาก็มาอยู่ที่ น้ำยืนเนาะนะครับตำบลนมประดิษฐ์นะครับ ตอนนี้ก็จะมาส่งแทรกเตอร์นะครับ เป็นแทรกเตอร์รุ่น L50 นะครับ ตอนนี้ก็คือแนะนำ สามีนะครับลูกค้าที่กำลังใส่รถแทรกเตอร์50พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงเลยนะมื้อนี้มา 3 ชิ้นนะครับ โดยตัวรถใบมีดนะครับ ผานแล้วก็โรตารี่นะครับ ตอนเนี้ยนะครับที่โปรเดือนนี้ก็คือดาวน์ต่ำนะครับแล้วก็มีการมีโปรใช้ฟรีอยู่ 6 เดือนนะครับ 6 เดือน ก็คือลูกค้าจะบ่ต้องจ่าย งวดเลยนะครับใช้ฟรี 6 เดือนแล้วก็แถมบัตรน้ำมันนะครับอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับแล้วก็คืนค่าครองชีพอีก 2,000 บาทเนาะนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆนิดนึงนะครับตอนนี้ก็คือแนะนำตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าที่ส่งมอบเฮานะครับแนะนำนี่ครับ หล่อมากเลยนะครับตอนนี้ก็คือรอแห้งนะครับต่อ เป็นได้ครับรถงามบอมันนี่งามนะโอเคเนาะนะครับ สวยงามนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ การคนที่มักรถรุ่นนี้เนาะแทรกเตอร์ L50 เนี่ยเฮาอยากได้รถรุ่นนี้มาใส่งานนะครับก็สอบถามได้ที่คูโบต้าเจริญชัยสาขาวรินทร์นะครับ ดาวน์ต่ำใส่ฟรี 6 เดือนนะครับพร้อมบัตรน้ำมันอีก 3,000 บาทแล้วก็ ซอยค่าครองชีพอีก 2,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับโปรดีๆของเดือนนี้นะครับโอเคนะครับ สวัสดีนะครับ ครับทดลองครับนะครับรถใหม่ เนี่ยครับแป๊บเดียวนะครับเป็นแบบเหยียบแรงนะครับเรากับเป็นผู้หญิงอันเนี่ยทดลองครับรถขั้นไม่มือแรกนะครับเนี่ย มาฮัดโอ้ โอ้สิ่งไหน ครับตัวนี้ครับเป็น L50 เนอะนะครับที่แนะนำไปเมื่อกี้โอเคครับ นะครับเข้าที่จอดรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวนยางนะครับกำลังเด็กกรีด